สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวหัวข้อในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงการ spoil หลุดนั่นเอง แต่ว่าทีนี้เรื่องผมบอกก่อนนะว่าเรื่องหลุดไม่หลุดเนี่ยผมไม่ได้สนใจถึงจุดนั้น แต่สิ่งที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์ต่อสำหรับใครหลายๆคนนะ คืออ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อเรื่องก่อนดีกว่า เนื้อเรื่องที่เราจะคุยในวันนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งหัวข้อเป็นสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือกรณีคนมีเพชรสำหรับคนที่มีเพชรเนี่ยก็มีกรณีที่ว่ามีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เพชรขึ้นไปนะครับ กับอีกกรณีก็คือเพชรไม่มีเลยหรือว่ามีสักห้าร้อยเพชรอะไรแบบนี้คือแบบมีแบบต่ำมากนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่แต่ละประเด็นก่อน เดี๋ยวก่อนหน้าที่เราจะไล่ประเด็นเนี่ยผมอยากให้ดูอะไรเพิ่มเติมก่อนนะครับนิดนึงนะ อันนี้สมมุติว่าเป็นกรณีที่มาจริงๆไอ้ spoil หลุดที่คุยกันนะตอนนี้เป็นยามาโตะร่างไฮบริดนะโอเคเราไม่ได้สนใจว่ามาหรือไม่มา แต่สิ่งที่เราทำได้คือเตรียมตัวว่าถ้ามาจริงอ่ะทำยังไงมากกว่านะโอเคทีนี้เราก็มาดูวันฮะสิบเจ็ดเห็นไหมลูฟี่ก็สิบเจ็ดงั้นหมายความว่าไอตัวไคโดกับลูฟี่เนี่ยจะหมดนะครับโดยคร่าวๆประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภาอันนี้คือผมตีเลขกลมๆนะจะได้ไม่งงนะครับยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยก็หลังจากมันจบปุ๊บเป็นไปได้ว่าตัวใหม่จะมาอ่ะกรณีว่าถ้ามาก่อนกรณีถ้ามามันก็จะเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปสุ่มไคโดพร้อมโซโลคู่กันทีเดียวได้สองตัวครับมันจะเป็นกรณีเดียวกันอันนี้คือผมเลยต้องการจะบอกว่าถ้าใครมี หนึ่งพันห้าร้อย เพชรขึ้นไปและยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับเอาง่ายๆว่าเพชรมันไม่น่าจะการันตีไคโดทันน่ะตอบตรงๆถ้ามันไม่ทันสิ่งที่คุณจะทันก็คือ อี เอ็กซ์ ตัวหน้าครับก็คือเอาเพชรเหล่านั้นเนี่ยไปเปิดตัวไคโดซะเอ้ยไปเปิดตัวใหม่ที่เช่นสมมตินะสมมติว่าเป็นยามาโตะก็เปิดไปเลยครับเออเปิดให้หมดเลยฮะจนกว่าจะการันตีเลยสมมุติถ้ามันการันตี สองพันห้าร้อย เท่ากันนะเออแล้วทีนี้คุณก็จะได้บัตรดำด้วยเห็นไหมเอออย่างมากก็เติมบัตรดำเอ้ยเติมบัตรดำสักใบสองใบก็จะได้โซโลแล้วอันนั้นคือขั้นแรกนะครับแต่ว่าทีนี้หลังจากมามันก็ต้องเลื่อนไปอีกก็น่าจะไปจบประมาณสิ้นเดือนสามโดยคร่าวๆนะจบสิ้นเดือนสามทีนี้เรามาดูว่าสองเดือนเนี่ยคุณน่าจะได้ขั้นต่ำประมาณ หนึ่งพัน เพชรแต่ช่วงแจก อี เอ็กซ์ ส่วนใหญ่ได้เดือนละอ่าได้อยู่ประมาณสี่สิบวันละ หนึ่งพัน เพชรงั้นหมายความว่าถ้ามี หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันอาจจะทัน สองพันห้าร้อย แน่นอนนะอันนี้ผมก็แบบคร่าวๆให้นะแต่ทีเนี้ยมันหกสิบวันก็นานก็เยอะอยู่นะงงไหมหกสิบวันก็น่าจะได้อยู่พันสักพันสามพันห้าอะไรเงี้ยถ้ามีสักพันห้าร้อยเพชรก็น่าจะได้อยู่ สามพัน เพชรอันนี้คือผมผมว่าได้ว่าน่าจะได้นะเอออันนี้ก็เป็นดังนี้ละกันนะครับสำหรับกรณีแรกเนาะกรณีที่สองสำหรับคนที่แบบไม่มีเพชรเลยอ่ะเออเราต้องคุยกันว่ากรณีไม่มีเลยนะแบบตอนนี้มีต่ำกว่าห้าร้อยเพชรอ่ะคำแนะนำของผมนะครับคือเพชรตรงนี้มีต่ำกว่าห้าร้อยนะคำแนะนำเดียวเลยนะไม่ต้องใช้เพชรเลยครับเออสิ่งที่ต้องทำเนี่ยอ่ะสมมุติคุณมีห้าร้อยเพชรตรงนี้นะ ทีเนี้ยเราไปเปิดอีกทีตอนประมาณสี่ สี่ สี่จุดห้าครับเออตอน สี่จุดห้า ปี ทีเนี้ยเพชรจากห้าร้อยของคุณตรงเนี้ยมันจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่พัน นั่นเองอันนี้คือที่ผมแนะนำนะก็เอาง่ายๆว่าห้าเดือนเนี่ยมันจะตกประมาณ สามพัน กว่าถึง สี่พัน นะครับถ้าไปรวมกับของที่คุณมีคุณก็จะมี สี่พัน เอาง่ายๆคือการันตีสอง หนึ่งตัวแน่นอนละแต่สมมุติถ้าคุณดวงดีอย่างผมอย่างรอบเนี้ยแค่ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย สมมุตินะใช้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็ได้สองตัวเงี้ยถ้าเป็นกรณีเดียวกันนะเห็นป่ะคุณก็จะได้ อี เอ็กซ์ สองตัวตอน สี่จุดห้า ปีทันทีคุณก็จะเล่นต่อได้เลยอ่าอันนั้นอ่ะหวังว่าน่าน่าจะได้คำตอบนะผมแบ่งเป็นกรณีให้แล้วเนาะอันนี้ก็มาหรือไม่มาก็ แล้วแต่จะวินิจฉัยกันนะครับแต่ถ้ามาก็ตามที่ผมบอกนะถ้าไม่มาก็บอกไปแล้วเอาล่ะต่อมาที่ผมอยากจะบอกต่ออันเนี้ยตู้เนี้ยมันเหลืออีกหนึ่งวัน ผมทำไมต้องมาย้อนตู้นี้เหตุผลเพราะว่าไอ้ตู้เนี้ยมันมีความสำคัญกรณีคือหนึ่ง อ่าเห็นป่ะหมัดน้ำเงินกับวิ่งน้ำเงินเป็นตัวที่เล่นได้นะครับสองวิ่งแดงชิกิก็เป็นตัวที่เล่นได้กรณีที่คุณไม่มีตัวเล่น เออไอสองตัวเนี้ยมันเล่นได้ครับอ่ะบางคนอาจจะงงอย่างนี้ครับอ่าโซโลเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับแล้วโซโลแพ้ กิลแน่นอนนะแบบไม่มีอะไรต้องสงสัยนะครับทีเนี้ยถ้ากิลเคาน์เตอร์โซโลได้ถามถามว่าแพ้แน่นอนไหมคือมันก็ตอบไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทีนี้มันอยู่ที่จังหวะแต่โดยเบื้องต้นโซโลเสียเปรียบเออผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะโซโลมันเป็นท่าสีแดงและไอกิลมันสีน้ำเงินหมายความว่าถ้าโซโลใช้ skill หนึ่งมาหรือตีอะไรมากิลเคาน์เตอร์ได้ก็จบโซโลก็ตายเหมือนกันนะเห็นป่ะอ่ะเอาใหม่แล้วถ้าสายวิ่งอย่างโบอาล่ะ เห็นไหมโซโลมันไม่มีการสถานะครับงั้นหมายความว่าโบอาเช่นสมมติโซโลอาชูล่า โบอาก็ใช้หินเลยครับ เรียบร้อยครับก็ก็คือใช้อาชูล่าต่อไม่ได้ก็กลายเป็นหินและ skill ก็เสียฟรีเห็นไหมเออผมก็เลยต้องการจะบอกว่าไอ้สองตัวนี้มันเล่นได้นะอ่ะต่อมาครับชิกิก็เล่นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าโซโลตั้งต้นเป็นสีแดงเห็นป่ะตั้งต้นเป็นสีแดงปุ๊บพอชิกิสีแดงเหมือนกันดังนั้นเวลาตีหรือต่อสู้เนี่ยมันเลยพอสู้กันได้ยังไหวเออแต่ผมเทียบใหม่นะครับสมมุติว่าถ้าไปเอาตัวโอเด้งมาสู้มันก็สู้ไม่ได้ นั่นเองเอออารมณ์จะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าโอเด้งมันสีเขียวนั่นแหละคือคำตอบครับหรือว่าไคโดถ้าสู้กันแบบตีธรรมดาก็สู้ไม่ได้เช่นกันนะเพราะว่าตั้งต้นเป็นสีเขียวไงเออแต่ใครตั้งต้นสีน้ำเงินกับสีแดงก็ถือว่าได้เปรียบไปแต่ทีนี้มันก็ดวงเหมือนเดิมนะว่าจะได้หรือเปล่าก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะพอช่วยได้นะครับก็ช่วยได้เท่านี้จริงๆอ่ะก็ที่เหลือต้องไปคำนวณดูนะว่าจะเอาอะไรยังไงตู้ไหนบ้าง ก็เป็นดังนี้นะสำหรับคลิปนี้ส่วนถ้ามาไม่มาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีส่วนถ้ามาส่วนตัวผมคิดว่าก็น่าจะเป็นยามาโตะแหละไฮบริดหรือไม่ก็เป็นลูฟี่เรดล็อกส่วนอาลูฟี่เรดล็อกบางคนงงคือร่างไหนก็ร่างที่สู้กับไคโดอยู่ตอนนี้แหละตามตามไม่เลยแต่ว่านิกะคงไม่น่ามานะครับจากที่ดูมันอาจจะก็รู้แหละว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่ตอนอันนี้รู้อันนี้รู้เลยแต่ว่าถ้าให้เทียบมันน่าจะอีกสัก สองสาม เดือนไหมเออมันอาจจะไปมาตอน สี่จุดห้า ปีก็ได้หรือไม่ก็ห้าปีเลยแต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะห้าปีนะ สี่จุดห้า น่าจะเป็นตัวหนวดดำกับพวกกองทัพเรือคิซารุอะไรเงี้ยมากกว่าหรือไม่ก็รอตื่น ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เนาะ